เทพ พระอริยเทพท้าวมหาพรหม สมเด็จปู่พรหมประกาศิตและองค์พรหมทุกๆองค์ ทุกชั้นฟ้า ท้าววสวัตตีและเหล่าเทพเจ้าในสวรรค์ ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี ท้าวสุมินิมิตและเทพเจ้าชั้นนิมมานรตี ท้าววสันตุสิตและเทพบุตรเทพธิดาในชั้นดุสิตทุกองค์ พระสุยามและเทพบุตรเทพธิดาในชั้นยามา พระอินทราธิราชและเทพบุตรเทพธิดาในชั้นดาวดึงส์ท้าวทัตตรสและคนธรรพ์ทั้งปวง ท้าววิรูปักษ์และนาคทั้งปวงท้าววิรุฬหกและกุมภัณฑ์ทั้งปวงท้าวเวสสุวรรณและยักษ์ทั้งปวง คุณของพระโพธิสัตว์พระโพธิญาณทั้งหลาย ขออัญเชิญหมู่มารหมู่อสูรทั้งหลายสุริยะเทวบุตรจันทเทวดาท่านเทพบุตรเทพธิดาทุกภพภูมิทุก เชื้อชาติขออัญเชิญภูมิเทวารุกขเทวาอากาศเทวาท่านเจ้าเขาเจ้าป่าท่านพระภูมิเจ้าที่ ฤาษีทั้งหลายใกล้ไกลก็ดีถึงพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระสยามเทวาธิราชตลอดถึงเจ้าพ่อหลักเมืองที่ประจำอยู่ตามหัวเมืองต่างๆทั่วผืนแผ่นดินไทยถึงพระมหากษัตริย์ชายหญิงทุกพระองค์นักรบไทยวีรบุรุษวีรสตรีไทยทุกท่าน ผู้เสียสละเลือดเนื้อเพื่อประเทศชาติทุกท่าน ถึงเจ้าพ่อเขาใหญ่เจ้าพ่อเสือเจ้าพ่อเขาเจ้า เจ้าพ่อพระการเจ้าแม่กวนอิมเจ้าพ่อกวนอูเจ้าพ่อมะตา ขุนศรีวิชัยชุมพลปู่ทับทิมพระนารายณ์พระอินศวรพระวิษณุกรรม พระพายพระเพลิงพระพิรุณแม่พระธรณีแม่พระคงคาแม่พระโพธิ์ศพ แม่ตะเคียนทองอาแปดองศรีถึงพญายมราชพญายมบาลนายริยบาลเทวทูตเลขาบัญชีทั้งหลาย ถึงหลวงปู่พยังจันทสาโรพระครูเสนจริยาภิรมย์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ หลวงปู่เทพโลกอุดรหลวงพ่อคูณวัดไผ่ล้อมหลวงพ่อโอภาสีอาสมบางมดหลวงปู่ดูวัดสแกหลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าหลวงปู่สวงวัดไผ่พัฒนา หลวงปู่ทิมวัดทหารไร่หลวงพ่อรวยวัดตะโกหลวงพ่อกลวยวัดโฆสิตารามหลวงพ่อจงวัดต่างต่างนอกหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่หลวงปู่หมุนวัดป่าบ้านจานหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงหลวงพ่ออุตมะวัดวงวิเวการามหลวงปู่ฟั่นวัดป่าอุดมสมพรยาท่านสวน วัดนาอุดม หลวงปู่พระขาวปีวัดผู้บาทพุทธบาทผาหนามหลวงปู่คำมณีวัดทับมหาสวรรค์หลวงพ่อกลั่นวัดพญา ท่านเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์หลวงพ่อพรหมวัดเขาช่องแคหลวงพ่อแช่มวัดตะก้อง หลวงพ่อแช่มวัดฉลองหลวงปู่ทวดวัดช้างให้หลวงปู่โตวัดละขังหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงหลวงพ่อดำวัดบางจากหลวงพ่อหนุนดวงหลวงพ่อคำดวงวัดบางจากพ่อปู่ชูชกเทพทันใจช้างเอราวัณสามเสียนพระราหูพ่อปู่พญานาคพ่อปู่นินการนาคราชเจ็ดเสียนไอ้ไข่ คุณแม่บุญเรืองโตบุญเติมพระแม่ย่าแห่งกรุงสุโขทัยแม่นางกวัก ขอฤทธิ์เดชอานุภาพของท่านทั้งหลายจงมาปกปักรักษาคุ้มครอง ให้ผู้เข้าร่วมพิธีในวันนี้แคล้วคลาดปลอดภัยเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญสุข คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการเทอญ นะโมเมสัพพเทวานังสัพพะคหะจะเทวานังสุริยันจักปมุญจถะสสิกุมโมจะเทวานังพุทโธราพังภวิสติชีโวสุกโรจะมหาราพังโสโรระหิราหุเกตุจะมหาราพังสัพพพยังวินาศสันติสัพพทุกขังวินาศสันติสัพพโรคังวินาศสันติลัคนาอหังวันทามิสัพพทาสัพพเทวามังปรายันตุสัพพทาเอเตนะมังคลเตเชนะสัพพโสถีภวันตุเม ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพระมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปัตตเนมิกทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอาปติวัตติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะภหุลิกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุจิตายะปริจิตายะสุตมารัตายะเอกาตสานิสังสาปาติกังฆากตเมเอกาตสัสุขังสุปฏิสุขังปฏิภุจตินาปาปะกังสุปินังปาสติมนุสานังปิโยโหติอมนุสานังปิโยโหติเทวตาราคันตินาสหกิวาวิสังวาสัทธังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสิตติอาสามุโหกาลังกโรติอุตริงอปติวิชันโตพระมโรกุปโคโหติเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุริกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุจิตายะปริจิตายะสุตมารัตายะอิเมเอกาตสานิสังสาปาติกังคาติธรรมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ ยานิทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสปูจิตังพุทธังนามัสสามสุวัติโหตุยานีตภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสปูจิตังธัมมังนามัสสามสุวัติโหตุยานีตภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสปูจิตังสังฆังนามัสสามสุวัติโห ตุกรณียมาตกุสเรนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจตาโกอุชูจะสุโชจะสุวโจจาสมุตุอนัตติมานีสันตุสโกจะสุปโรจาปกิโจจะสลุกวุติสันตินริโยจะนิปโกจาปะคโปปุเรสุอนันุกิโตนะจักกุตังสมาจเรกินจิเยนวินยูปะเรอุปวัตยงสุกิโนวาเหมิโนโหตุสาเพสัตตาภวันตุสุกิตตาเยเกจิปานภูตติตสาวาทาวราวาอนวเสสาธิคาวาเยมหันตาวามัชฌิมารัสกาอนุกถุราทิฏฐาวาเยจาทิฏฐาเยจทูเรวสันติอวิทูเรภูตาวาสัมภเวสีวาสาเพสัตตาภวันตุสุกิตตานะปโรปรังนิโกเปตนาติมันเยตกาตตินากินจิปยาโรสนาปฏิกสัญญาณัญญมัญญาสตุขเมชัยมาตายถานิยังอุตังอายุสาเอกปุตตมนุราเควาปิสาภภูเตตุมานสัมภาวิเยปริมาณังเมตัจจสัพพโรกัตมิงมานสัมภาวิเยปริมาณังอุตังอโทจติริยัญจาสัมภาตังอเวรังอสัพปัตตังติฏฐันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวัตสังกตมิโทเอตังสติงอธิทยพระมเมตังวิหารังอิธมาหุทิฏฐิจานุปคัมมสีลวาทัสเนนสัมปันโนกาเมสวินยเคตังในชาตุคัปปสยังปุณเรติ ติ อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาอริสวันโนปฐวิปภาโสตังตังนมัสสามิอริสวันนังปฐวิภาสังตยาจุพุทธาวิหาเรมทิวสังเยพระมนาเวรุสัพธรรมเมเตเมนโมเตจะมังปาริยตุนมัตุพุทธานังนมาตุโพธิยานโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวะโมโรจารติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาอริสวันโนปฐวิภาโสตังตังนมัสสามิอริสวันนังปฐวิภาสังตยาจุพุทธาวิหาเรมรติงเยพระมนาเวรุสัพธรรมเมเตเมนโมเตจะมังปาริยตุนมัตุพุทธานังนมาตุโพธิยานโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวะโมโรวาสมกะปยิติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะนิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสัง สังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริบริสยุคานิอัตถาบริสุตระเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติอัตถิโลเกสีลคุโนสัจจังโสจยนุตยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกริยมนุตตรังอาวัจิตวะธรรมพลังสลิตวะปุปเกชิเนสัจจพระมปัสสายะสัจจกริยมกาสังสันติปะคาอปัตนาสันติปาทาอวัจนามาตาปิตาจนิคันตาชาตเวทปฏิกมัสสาสัจเจกเตไมหังมหาปฏิโตสิกิวเจสิโสรสปริสานิอุตกังปัตวายถาสิกิสัจเจนะเมสมุนัตถิเอสาเมสัจจปารมีติวิปัสสิสนมัตุจักุมันตาสัจริมโตสิกิสปินมัตุสาภภูตานุกามปิโนเวสมุสนมัตุนะหาตกาสตปัสสิโนนมัตุกมุสันทัสสะปรเสนาปมัติโนโกนคมนัสสนมัตุพระมนัสวุสีมโตกัสสปะสนมัตุนมัตุวิปมุตตาสัสปติอังคีรสาสมุสเนียปุตตาสัสริมโตโยอิมังธรรมมันเทเสสิตปตุขาปิมุนติยาเยจาปิมุนโรเกธาภูตังวิปัสสิสุเตชนะอภิสุนามหันตาวิทสารธาหิตังเทวมนุสานังยามันสันโคตมังวิชาตระสัมปนังมหันตังวิทสารทังวิชาตระสัมปนังพุทธังวันทามะโคตามันติ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังโอตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปตวาสัพเพทุกขาวุปัสเมตุเตสักกัตวาธรรมรัตนังโอสถังโอตมังวรังปริลาหูปัสมนังธรรมเตเชนะโสตินานาสันตุปตวาสัพเพพยาวุปัสเมตุเตสักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังโอตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปตวาสัพเพโรคาวุปัสเมตุเตนาทิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัพพุทธเชมังครังนาทิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัพพุทธเชมังครังนาทิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัตถุเตชยมังครังยังกิจิรัตนังโรเกวิจติวิทังปุถุรัตนังพุทธสมังเนตตมังโสติภวันตุเตยังกิจิรัตนังโรเกวิจติวิทังปุถุรัตนังธัมมสมังเนตตมังโสติภวันตุเตยังกิจิรัตนังโลเกวิจติวิทังปุถุรัตนังสังฆตมังเนตตสมาโสติภวันตุเตยันทุนนิมิตังอวมังครัญจโยจามนาโปสมุทัสสะโตปาปะกโหตุสุมินาการตังพุทธานุภาเวนะวินาศเมตุยันทุนนิมิตังอวมังครัญจโยจามนาโปสมุทัสสะโตปาปะกโหตุสุมินาการตังธรรมานุภาเวนะวินาศเมตุยันทุนนิมิตังอวมังครัญจโยจามนาโปสมุทัสสะโตปาปะกโหตุสุมินาการตังสังฆานุภาเวนะวินาศเมตุอาทิอุณหิตวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตหิตัตถยตังตวังคณะอิเทวเตปริวัชเชราชชันเทอภิสิปปิยเคนาเควิเสภูเตอาการมะเลเนวาสัพพตมะมรณังอุตตเปทวการมานิตังตัสเสวะนุภาวนุตุเทโวสุขิตตาสุตสีลังสมาธิสุจริตังจเรตัสเสวะนุภาวนุตุเทโวสุขิตตาลิกิตังจิริตังปุชังธารนังวาจนังกรุปริสันเทสนังสุตวาตัสสะอายุปวัตติติ ปุตตกาโมระเพปุตตังธนากาโมระเพธนัง อติกายิตายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายามาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยสนากตาพุทธเจตวามารังสวาหานังจตุสัจจสปังสัญญิมิวิสุนราสภาตันหังการาสโยพุทธาอัตวิสตินายกาสเพปฏิติตามหังมันเตเตมุนิสราสีเสปฏิติโตเมพุทโธธัมโมทเวโรจเนสังโฆปฏิติโตมหังโมเรสัพพคุณกโรหติเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจตกิเนโกทัญโยปริวาสิเมโมคโรจวะเกรจเนสมเนเมหังอาสุนันทราหุโรกัสโปจามหานโมปัสสุวาปตุตเมเกสโกวิสุสุริโยวะปปังกโรนิสินุสมโตปิโตปริโภโกกุมารกัสโปเทโรมเหสิจตวันโกโสมหังเตนิจังปฏิทัสสิคุณกโรโกโนปริวารโรโจปาลีนันทสีวลีเทระปัจจัยมิชาตานาลาเตระกมมาเสสาสิติมหาเทราวิจตตินัสวกเอติสิติมหาเทราเจนมุโยโนราสาชลันตาสินเตเชนะขมังเกสุสัจจิตารัตนังปุระโตอาสิตเกนิมิตุตตกัง ทชคัมปนสีวาเมคุริมรกังคณโมนปริตจะอาตานาติยตุตกังอากาเสนอสีเสสาปาการสันติตาชินานานาวุสัญยุตตาสัตตปาการนังกตาวาตาปิตาติสัญชาตาปยิราชตุเสสาวินัยังยันตุอนันตชินาเตชะสาวัตโตเมสกิจนะสตาสัมตุปัญจเรชินะปัจจระมัชพิอรตังมหิตเลสัตตปริมันเตมหามิสัตวิเจวะมันโตสุกุโตสุราโภชินานุภาเวนิจิตุสัตตมนุภาเวนิจิตาริสังโฆสังขานุภาเวนิจิตันตรายโยสัตตมนุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญชเลติ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีพุทธศิสาหัสรุตมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทธบุญพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอภิธานังวรังคตังสีวริจมะเทรังอหังวันทามิโทระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆบูเชมิสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพระปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโส โอมหาระโพสุขวันตังอิหิจุระปตังมะกะมยังอากโตปาลันวิริตวานมามิหังอรหังสุโตภวจะภะคะวะสุชาพุทธตุเมนโมทายะนามะพะทัจจตกันเจรุเมตระโพนะโสมิยะอาภุสัมตุรุสัพพะอายตัญจาพิตตัญจาอภิตัญจาสุเมตัญจาสุวาจนะสุเมสุมิตเจรัญจาอิติปิโสเมสริอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธังโสอิอิโสตังพุทธปิติสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะโสทีภวันตุเต พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตังครีเมขรังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเลกมภิโยจิตสาภรติงโครัมปนารวกมากมทาตยาขังขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิลิงกจวลังอติมาตภูตังทาวาคิจากมสเนียวสุธารุนันตังเมตัมภุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุกิตขากมติหาตสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตังอิทิปิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานกาตมุตรังอิวกาภินิยาจินจายตัวทวจนังชนะกายมัจเจสันเตนะโส มวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิกตวานกาตนุตรังอิวคาภินิยาจินจายทัวตวจนังชนะกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิสัจจังวิหายปฏิสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปจริโตจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานินันโทปนันตปุจคังวิภูตังมหิติงโกเตนะเทระมุจเกนะธรรมปยันโตอิทูปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิทุกขาหาทีติมุจเกนะสุทัตตหาทังพระมังวิสุทธิจุติมิตติปกาภิธานังญาณาคเถนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิเอตาปิพุทธชยมังคาราอัตถกาทายโยวาจโนทินันทิเนสรเตมตันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปาตวานิโมขังสุขังอธิกมัยยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโทหิตายสาปปานินังปุเรตวาปารมิสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจนุหุตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเรสักยานังนันทิวันตโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอาคัปปัตโตปโมทติสุนาคตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตัเถ ปทักขิเน โชคดีมีชัยแคล้วคลาดปลอดภัยมั่งมีสีสุขทุกท่านทุกคนเทอญสาธุสาธุสาธุ แจ้งข่าวนะเมื่อวานได้จุดเทียนเนี้ยซองไปวันที่18นะโยม จะจุดอีกครั้งก็วันที่18หน้าจุดเทียนเนี้ยซองเทียนพลิกชีวิตนะโยมจุดเทียนพลิกชีวิตเทียนเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนฐานะ เทียนเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนฐานะเทียนตำราเทียนโบราณหลวงปู่บุญยังที่ตั้งพิงให้โยมดูตำราเทียนโบราณที่อาจารย์แอร์ได้ไป แปลแล้วก็มาเจอตำราเทียนโบราณหลวงปู่ แปลไม่ใช่แปลภาษาขอมภาษามอญภาษาพม่าภาษาไทยใหญ่ แปลงสามภาษาจะมาเป็นตำราเทียนโบราณของหลวงปู่บุญยังจันทสาโรอาตมาทุกวันก็ใช้วิชาหลวงปู่บุญยัง นั้นเจิม จุดเทียนเนี้ยซองเทียนพลิกชีวิต ทางเหนือก็มีเทียนนพเก้าทางมอญก็มีหลวงปู่บุญยังในเทียนเนี้ยซองเทียนพลิกชีวิตจุดทุกที่18เวลา 18 นาฬิกา วันนี้จะจุดที่หน้า